นี่คือสำนักงานธรรมสถานม่อนพญานาคราชมูลนิธิ ราวดีวัฒกานนท์ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่บูชามงคลวัตถุและของที่ระลึก เพื่อสมทบทุนสร้างธรรมสถานม่อนพญานาคนะ ม่อน เพื่อสมทบทุนสร้างธรรมสถานม่อนพญานาคราชนะครับ มีจุดเสี่ยงดวงด้วยนะครับ ขายดีไหมครับในแต่ละครั้งที่มาขาย พอได้นะครับ และได้พอหรือยังครับ <laughs> ยังนะครับ เดี๋ยวจะมาอุดหนุน ที่นี่มีใบละ80และ90 บาทหรือเปล่าครับ เห็นเขาบอกว่าไม่มีเกิน80
ไม่มีเกิน
ไม่มีเกิน <laughs> ไม่มีเกินซะไม่มี <laughs> ต้องพูดซ้ำๆใช่ไหม เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับ ว่าเขามีอะไรบ้าง นี่นะครับ มีตู้บริจาค มีทำบุญร่วมสร้างพระเจดีย์ แมวนี่ปิดทางเข้าของบุญครับผม <laughs> คนจะต้องสะกิดแมวออกไปก่อนใช่ไหม <laughs>
สาธุนะคะ ขอให้ถูกนะคะ
มาจากไหนครับ มาจากไหนครับ <laughs> ขอคุยหน่อยได้นะครับ ถ้าว่าง ตรงนี้มี อ๋อตามราคานี้เลยเนาะ ปกติคนเขานิยมมาเช่าอะไรครับผม โอ้สวยงาม
มากจะมาเช่า
ชิ้นไหนครับ
เป็น วัตถุมงคลเกี่ยวกับพญานาคอะค่ะ
อันไหนพาไปดูหน่อยได้ไหม
ที่นี้ค่ะ
อ๋อ พวกเนี้ยนะ
ค่ะ
อ่ะปล่อยถือนี่ก่อน ก็เดี๋ยวช่องนี้ช่องนะครับ จะให้ดูละเอียดเลยว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่มากับน้องชาย
พ่อปู่ศรีสุโธนี้องค์ละ399 บาท แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ สวยงามมากเลย ส่วนตรงนี้ก็พญานาค1เศียรราคา999 บาท องค์นี้นะครับ อันนี้พญานาค7เศียร899 บาท มี7เศียรคือ7หัวนะครับ อันนี้พญานาค5เศียร899 บาทนะครับผม อันนี้พญานาค3เศียร599 บาท สวยงาม เช่าบูชาได้เลย อันนี้พญานาค1เศียร599 บาท เป็นองค์สีทองนะครับ แล้วก็พญานาค7เศียรและ9เศียรราคา399 บาท อันนี้7เศียรแล้วก็อันนี้9เศียร อันนี้ก็เป็นองค์เล็กนะครับ องค์เล็กก็99 บาท ส่วนนี้พระพิฆเนศก็มี120เอ้ย1ใช่129 บาทนะครับ สวยงาม ส่วนอันนี้เป็นเทียนพญานาคใหญ่299 บาท เป็นเทียนนะครับ จุดเป็นสิริมงคล แต่บางคนก็ไว้ประดับไปที่โต๊ะหมู่บูชา สวยงามดีเนาะ ไข่นี่เอาไว้ทำอะไรครับ
ขอพรจากพ่อปู่ค่ะ
หมายถึงว่ามาเช่า
ค่ะมาเช่าบูชาค่ะ
อ๋อ แล้วก็ไปไว้ที่บ้าน
เอาไหว้พ่อปู่ค่ะ
เอาไปไหว้พ่อปู่เช่า เท่าไหร่ครับ
99 บาทค่ะ
อ๋อ เนี่ยนะ
ค่ะ
ไปถวายอะนะ
ค่ะ
แล้วเอากลับบ้านหรือว่าไว้นี่เลย
ก็บางคนก็เอากลับบ้านบางคนก็ไว้ที่นี่ค่ะ
แล้วข้างบนนั่นก็คืออะไรถวายหรือยังไงครับ
อันนั้นเป็นสังฆทาน
อ๋อ ชุดสังฆทาน 299 บาท มี 199 บาท แล้วก็อันนั้นก็คงราคาใกล้กัน แล้วก็มีพญานาคราช อันนั้นรูปปฏิทินพระมหาอาวรณ์ ปีนี้ปฏิทินมีไหมครับผม
ปฏิทินหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกการติดต่อเช่าบูชานี้ ลูกแก้ว 99 บาท สวยงาม นี่ อันนี้ปีเสียหิน 199 บาทนะครับ แล้วก็มีพระศิวรี ส่วนอันนี้พญาภูริทัตนาคราช อันนี้ไม่รู้กี่บาท 299 บาท สมทบทุนม่อนพญานาค อันนี้เป็นล็อกเก็ตครูบาชัยประสิทธิ์ หรือพระอาจารย์มหาอาวรณ์นั่นเอง มีราคา 299 399 และ 499 นะครับ ส่วนนี้ก็เข็มกัดพญานาค 199 บาทนะครับ นี่ สวยงาม มี 499 บาทด้วย เป็นเข็มกัด ส่วนนี้ก็ล็อกเก็ตเจ้าแม่กวนอิม 199 บาทนะครับ ร้านนี้ก็พระอุปคุตแก้ว 299 บาท นะครับ แล้วก็นี้พระศิวลีหิน 99 บาท อันนี้ไซเงินไซทอง 99 บาท ไว้ดักโชคลาภ ส่วนนี้เป็นป้ายมหามงคล 399 บาท บ้านนี้ดีอยู่มั่งมีสีสุข แล้วก็มีพระพุทธเจ้า แล้วก็พระอาจารย์ชัยประสิทธิ์หรือพระอาจารย์มหาอวร นะครับ ส่วนนี้ก็ล็อกเก็ตบ่วงบาททรงกลม 299 บาท ถ้าคนสนใจเช่าบูชาแล้วมีส่งไปที่บ้านไหมครับ อันนี้วัชรธาตุมีไหมมีส่งไปที่บ้านไหม
ส่งไปที่บ้านอ่ะ
ครับสมมุติว่าคนเขามาไม่ได้เงี้ยมาไม่ได้มาที่เนี้ย
ส่ง ได้อยู่ก่ะ
ได้ เดี๋ยวจะถามเบอร์โทรติดต่อแล้วก็ที่จะบูชาเนาะ
เจ้า
นี่วัชรธาตุเพชรพยานเพชรนาคา499 บาท นี่ก็วัชรธาตุเพชรนาคา299 บาทห้อยคอได้เลยเนาะ
จ้ะห้อยคอได้
ส่วนนี้เป็นบ่วงนาคบาทนะครับให้ดูราคาก่อน199 บาทนะครับวันนี้วันที่29 มกราคม 2565 นะ สวยงาม อันนี้เขาเอาไปยังไง ห้อย
นี่เอาไปใส่
ใส่กรอบ
อะไรนะใส่
ใส่กรอบแล้วก็ห้อยคอ
ใส่กรอบถ้าอย่างนี้มันใส่ห้อย
ใช่ไหม อย่างนี้อ๋ออย่างนี้อันนี้หนีบได้เลยอันนี้259 บาทแบบแขวนอันนี้อาจจะวางประดับ
เจ้าให้มันวางประดับนี่
ครับวางในกล่องอันนี้จะวางในกล่องส่วนอันนี้ก็แขวนได้นะ
แบบนี้แขวนได้เจ้า เจ้า อันนี้เป็นสร้อยข้อมือ
อันนี้สร้อยข้อมือเส้นกี่บาท
299
299 บาทนะครับ ล็อกเก็ตพญานาค399 บาทสวยงามจะเกี่ยวกับพญานาคเยอะหน่อย อันนี้เป็นกริดหิน คนเช่าเยอะไหม999 บาท กริดหินนี่มีอานุภาพยังไง เอาไว้ทำอะไรกริดหิน
กิจหินนี้จะเป็น
กันพวกคุณไสย
เหมือนเป็นกิจค่ะการคุณไสย
ผี
การไปกันแฝงอย่างเงี้ยเจ้า
สมมุติว่าคุณพี่มีผีอยู่เอานี่มาแตะปุ๊บร้องเลยกิ๊กแก๊ก
ค่ะ
<laughs> เออ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะแบบนั้นค่ะค่ะ
<laughs> กรีดแบบผีออก
ค่ะไม่มันก็ไม่ถึงกับไม่ก็ถึงไม่ถึงกับขนาดนั้นค่ะ
เจ็บปวดรวดร้าว <laughs>
เป็นแบบว่าป้องกัน
แต่ไม่ได้ร้องเพลงแน่นอนถ้าเป็นผีแต่
ค่ะ
ดูรายการผีผีบางตนร้องเพลง ร้องในสมัยเขาอะนะหลอกคนหลอกคน
ลองลอง
ก็พอดีผมชอบดูรายการผี เล่าให้ฟัง
เชิญค่ะ
เขาถามเลย
อ่า
อันนี้กิจพญานาค
ค่ะ อันนี้นะคะของ
อ่ะปล่อยทายหน่อย
ชำร่วยค่ะ อันนี้ของชำร่วยนะคะ
ก็ อันนี้เป็นสิ่งที่พระอาจารย์ชัยประสิทธิ์
ค่ะ
พระมหาอาวรณ์ท่านเมตตากับผมมากเลยนะครับ
ค่ะ
ผมก็มาร่วมบุญแล้วก็มาเป็นยูทูบเบอร์ต้องบอกว่า
อันนี้เจ็ดเสียนอันนี้เก้าเสียน
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากเพราะว่าท่านจำผมได้
เจ้า
10 ปีผ่านไป
ค่ะ
แต่บางปีหลังจากนั้นอาจจะเจอแวบๆแต่ไม่ได้ไปเจอกับท่าน
เอาเก้าเสียน เอาไหน
ค่ะ
คือคนเยอะ
ค่ะ
ตอนท่านอยู่วัดปันเสา
ค่ะ
แล้วผมก็ตอนแรกอ่ะคือผมมาทำบุญแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะถ่ายทำเป็นลง YouTube อีก
ค่ะ
ผมก็บอกว่าอาจารย์ว่าเดี๋ยวผมจะมาช่วยจะทำงานอะไรได้พาพี่สาวพี่ชายมาบอกว่ากวาดลานวัดกวาดใบไม้ได้เลยเอาบุญ ตอนนี้ผมจะขอแค่ของที่ระลึกเล็กน้อย
ค่ะ
ไปประดับไว้ที่บ้านหรือไปเป็นมงคลที่บ้านผมเพิ่งย้ายเข้าอยู่บ้านที่แม่แตง
ค่ะ
ยังสร้างไม่เสร็จดี
ไหนจ๊ะมีเจ้า
ท่านเมตตานี่นะครับ
อ๋อ
ให้องค์นี้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับท่านเมตตาผมมากเลยนะครับ
ถือ ค่ะ
เอาเดี๋ยวรุ่นใช่ไหม
เอาองค์นี้
ขอบพระคุณพระอาจารย์มหาอาวรณ์และก็คุณพี่ที่เป็นตัวแทนท่านเขียนใส่กระดาษมา
ค่ะ ค่ะ
องค์นี้ถ้าบูชาองค์เท่าไหร่ครับ
เอาใส่ถุง
39 เดี๋ยวใส่ห่อแล้วก่อน
ถ้าบูชาองค์เท่าไหร่ครับตรงนี้
อ๋อ1,999ค่ะ
โอ้โห ท่านให้ผมองค์ละ1,199 บาทนะครับนี่นะครับ
ท่าน
นี
รู้จัก่
ขอ
รู้จักท่านอาจารย์มหาวัน
รู้ครับ
ขอโทษนะคะ
ส่วนตัว
ปวารณาตัวรับใช้ครับผม
ดีหมดเลย
ถ่ายทำ YouTube ช่วยเผยแพร่พระศาสนา
ดีนะ
ท่านเลยเมตตาครับผม
ลูกศิษย์
ครับครับ
เข้าถึง
รู้จักกันดี
ครับผม แล้วก็ ผมก็เลยเดี๋ยวจะรับ1กองทุน 16,000 บาทที่มี 10,000 กองที่พระอาจารย์บอกตอนนี้คนทำไปแล้ว 3,000 กอง แต่ผมจะค่อยๆสะสมบุญแล้วก็เดี๋ยวจะบอกบุญ แฟนคลับช่อง YouTube Richok ใครสนใจอยากร่วมบุญนี้
อ๋อเจ้า
บอกความประสงค์มาได้นะครับหรือโทรมาหาผมที่เบอร์โทร 087 403 3219 นะครับมาร่วมบุญกับผมได้อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากเลยนะครับผมเป็นมหามงคลอย่างยิ่ง เดี๋ยวไปไว้ที่บ้านใหม่ที่แม่แตงนะครับ ให้ดู นี่นะครับโอ้โหสวยไหมปอย นี่นะ ขอโชคลาภ บุญญาลาภลาภผลจงมาแด่ผมนายคีตาหฤทธิ์คีพสุทัศน์ และบ้านที่ไปอยู่ขอมีความเป็นสิริมงคลบังเกิดอย่างมหัศจรรย์ด้วยนะครับ สาธุสาธุสาธุ อ๋อตรงนี้ก็ต้องตั้งอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปไว้ที่รถก่อน
นี่นะ
ถือแป๊บนึง ฝากไว้ที่เปิดวางนี่ก่อนถ่ายทำยังไม่เสร็จ ดูต่อนะครับ เมื่อกี้พูดถึงกิจนะ999 บาทอันนี้กิจพญานาค199 บาท ส่วนอันนี้เป็นพระสมเด็จพระธาตุ199 บาทขอดูอันนี้หน่อยได้ไหมครับ
นะคะ
เดี๋ยวให้แฟนคลับ
ได้ค่ะ
YouTube ดู Richok ช่อง Richok อ๋อเป็นอย่างเงี้ยนะ เขาเรียกว่าพระสมเด็จพระธาตุนะครับ199 บาท
นี่มาด้วยกันเลย
ครับ
อัน มีโอกาสจะพบท่านอาจารย์
ได้เจอแล้วครับพระแม่ธรณี
นะ พบแล้ว
นี่
คุณตาช่วยงานที่นี่หรือมาทำบุญครับผม
เรารู้จักกันกับท่านอาจารย์อาวร
อ๋อ
ผมเป็นอาจารย์ อยู่ที่สวนดอก
คุณตาชื่ออะไรครับผม
ท่าน ดร.บุญนินเกต
เป็นด็อกเตอร์สอนวิชาอะไรครับ
สอนปรัชญา
ปรัชญาที่ไหนครับ
ที่มช.เนี่ย30 ปี
โอ้แล
จนเขาปลดเกษียณแล้ว
้วรู้จักพระอาจารย์มหาวรนานหรือยังครับ
โอ้30 ปีมาแล้วตั้งแต่มหาวรยังเป็นบวชเณรอยู่โน่นอยู่วัดฟ้าห้าวเลย
อ่า เคยสอนท่านอะไรไหมหรือไม่
สวยไม่เคยไงวิชาปรัชญาเรียนอยู่ที่วัดสวนดอกไง
สอนวิชาอะไรครับ อ๋อ
ปริญญาโทปริญญาเอกคนไปเรียนอะไรคนไปเรียนออสเตรเลีย
อ๋อ ครับที่
คนเก่ง
อาจารย์ด็อกเตอร์เรียกว่าอะไรนะชื่อด็อกเตอร์อะไรนะ
ดร.บุญนินเกต
ด็อกเตอร์บุญนินเกตทำไมชื่อยาวครับ
เมื่อนามสกุลนินเกต
<laughs> ด็อกเตอร์บุญนินเกต
นินเกต
ไม่ใช่ด็อกเตอร์บุญบิลเกตไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
<laughs> นินเกตนะครับ
อ่านเข้าเฟซเข้าไปทุกวันออกเฟซวันละ2 ชั่วโมง
อ๋อ
ตั้งแต่ 6โมง
เฟซอะไรครับ
เนี่ยเฟซดร.บุญนินเกตนี่แหละภาษาอังกฤษใส่เข้าไป
สอนอะไรครับพูดเรื่องอะไรครับ
พูดเรื่องกฎแห่งกรรมตายแล้วเกิดอย่างเดียว อย่างอื่นไม่
ใน Facebook เลยนะพิมพ์คำว่านินด็อกเตอร์นินบุญเกต
ดร.บุญ
ด็อกเตอร์บุญนินเกต เอาภาษาอังกฤษนะครับ
BOEBOON บุญ
BOON
แล้วก็นินเกตก็
NILGATE
NILKET ดร.บุญนินเกตมันจะหลุด
อ๋อเป็น KET KAE KATE ป่ะหรือไม่ใช่
นั่นแหละET นั่นแหละ ง่ายๆ
ครับ
แล้วก็ย้อนไปนี่ทำมานี่2 ปีแล้วไม่เคยหยุด
ครับผม
วันทุกวัน มันโชคดี
แล้วถามหน่อยว่า ด็อกเตอร์บุญเนี่ยรู้จักพระอาจารย์มหาวรเนี่ยท่านเป็น
ตั้งแต่เป็นเนนตั้งโอ้
พระอย่างไรครับ อุปนิสัยการปฏิบัติปฏิปทาเป็นไงครับผม
ไม่ คือผมนี่ยอมให้ท่านมหาอาวรณ์
ครับ
ไม่ได้ยอมเพราะ เป็นลูกศิษย์นะ
อืม
ยอมว่าเขา ไม่มีบุญบารมีจะมาสร้างได้ยังไง
ทำไม่ได้ ใช่ใช่เนี่ยนะท่านสร้างวัดใหญ่โตเลยนะครับ
ผม อยู่ ไม่ใช่ของง่ายๆ
ครับครับ
แล้วท่านก็บอกผมให้มาผมก็ไม่มีโอกาสจะมาสักเทื่อ
อ๋อ
ผ่านอยู่เรื่อยแถวนี้
แล้วนี่มาครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งแรก
โอ้โหเป็นบุญจังได้มาเจอกับด็อกเตอร์นะครับ
ที่ว่าดีใจ น่าคือครั้ง
บุญ
นินเกต
นินเกตนามสกุลนี่ NILKATE
แน่นอน
KET ค่ะ
ฮะ
กด
NILKET
NILKET บุญเกตเลย
ET ดินเกต
นินเกต
นินเกต
ศรีสะเกษอะค่ะ
บุญ นินเกต
อ๋อสะกดอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ออก
ได้ เดี๋ยวเขาจะได้หาเจอนะครับ
เฮ้ยเจอแล้วก็กด
ครับ แสดงว่าผมเคยทำบุญกับด็อกเตอร์มาเลยมาเจอกันเกี่ยวไหมครับ
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นบุญใครบุญมันของอย่างเงี้ย
<laughs> เหรอครับผม
กดเข้าไปว่าพระไตรปิฎกสำหรับประชาชน
ครับ อ๋อ
ถาม Google ก่อน
ครับ
แล้วก็บอกว่าดร.บุญนินเกตเรียบเรียงโดยดร.บุญนินเกต
ครับ
จะได้อ่านพระไตรปิฎกฉบับนี้45 เล่ม 15,000 หน้า
โอ้โห อันนี้ทำด้วยใจกุศล
ทำเสร็จแล้วพิมพ์แล้ว
ทำเผยแพร่เป็นกุศล
ใครอยากพิมพ์ก็เอาไปพิมพ์
แล้วในเพจ Facebook นี่ก็คือเผยแพร่เป็นธรรมทาน
ไม่มีอะไรเลยแต่ให้อย่างเดียวโมทนาเอาเถอะ
สาธุ อ๋อ ออกรายการทุกวันเลย
ทุกวัน
เวลา
6 โมงถึง6 ถึง 2 ทุ่ม
6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มไปกดติดตามรับชม
เช้าว่า โอ้
ไลฟ์สดเลยป่ะครับ
ได้รถสดเลย
ไลฟ์สดด้นสดเลย
สดเลย
ครับผม
คนขนาดนี้ไม่สดดีเกินไป
นี่
แล้วก็มีความสุข
ยินดีครับยินดี
อายุ 84
84 แล้วนะครับ ขอให้อายุยืนเป็นหมื่นๆปีครับผม <laughs> น้อยไปหรือเปล่าครับ
โมทนาด้วย
<laughs> ครับผมครับผม ช่อง YouTube ลิโชคครับ ลิโชคลิชโอเค ผมชื่อโชคลิโชค ที่ตั้งชื่อนี้เพราะว่าผมจบด้านเปียโนปริญญาตรีแล้วมันมีริชาร์ดเคเดมอง ผมก็เลยชอบลิโชคครับ <laughs> ลิโชค กดติดตามได้เลยครับ ก็แทรกนิดหนึ่งได้เจอดร.บุญนินเกตนะครับ นินเกต ท่านก็เป็นอาจารย์ของพระอาจารย์มหาอาวรณ์หรือพระอาจารย์ชัยประสิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็มีเพจ Facebook บอกเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไร เป็นธรรมทานไปดูได้นะครับ ขอเข้าต่อไปก็คือ กิจพญานาค 199 บาท อันนี้พระสมเด็จพระธาตุ 199 บาท อันนี้พระแม่ธรณี 199 บาทนะครับ ส่วนอันนี้แหวนพญานาค 999 บาท
เจ้าสนใจทำได้นะเจ้า
นี้พระศิวลีกรอบทองนะครับ 199 บาทนะครับ ต่อไปเหรียญมหาเศรษฐี 199 บาท อันนี้พระศิวลีนางกวัก 199 บาทนะครับ นี่ต่อไปพระรอดหนุนดวงดีองค์เล็กๆ 199 บาท และพระอุปคุตปราบมารนะครับ 299 บาทนะครับ อันนี้ประคำไม้จันหอม 199 บาท แล้วก็มีกำไล 12 ราศีนะครับ ตั้งแต่ปีชวดถึงปีอะไรสุดท้าย กุลถึงปีกุลปีหมู ปีหนูถึงปีหมู 12 ราศี ก็ราคา 199 บาท ส่วนกำไลราศี 12อ๋อมีเล็กกับใหญ่นะ 99 บาท ถ้าเป็นกำไลอันเล็ก อันนี้อันใหญ่ อันนี้ 99 บาท แล้วก็สร้อยคอพญานาค 199 บาทนะครับ นี่ สมมุติว่ามาพนักงานนอนหลับอยู่ กดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนู้นก็จะปลุกให้ตื่น กิ้งกิ้งกิ้งอ๋อ
ใช่ค่ะ อย่าว่าพนักงานนอนหลับ
<laughs> พูดเล่นครับ พูดเล่นนะ <laughs>
เพราะพนักงานกินข้าว
อ๋อเดี๋ยวพนักงานไปกินข้าวนะ
ค่ะ
สร้อยคอพญานาค 199 บาทนะครับ ส่วนอันนี้กำไรนาค 299 บาทนะครับ สร้อยหิน 99 บาท มีหลายราคา 199 299 399 599 999 หลายราคา มาติดต่อสอบถามผู้ช่วยพระอาจารย์เองนะครับ อันนี้ก็สแกนไปได้เพื่อถวายปัจจัยมันจะมีเงาเงาสะท้อนเนาะ นี่ เงาสะท้อนไม่รู้จะเดี๋ยวสแกนได้เปล่า หลบมาหน่อยโอเคโอเคประมาณนี้นะ สแกนได้อันนี้ได้มหามงคล19 บาท แล้วเดี๋ยวให้ดูองค์ข้างบนนะครับ แทรกกลางนิดนึงถ้าเกิดว่าคนดูรายการช่อง YouTube Richok แล้วไม่ได้มาที่ ม่อนสถานปฏิบัติธรรมพญานาคม่อนพญานาค จะติดต่อเช่าแล้วมีคนไปส่งมีไหม
อ๋อมีค่ะ
ติดต่อได้ยังไงครับช่วยบอกหน่อยโทรหรือยังไง
ก็ติดต่อทางโทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ
ครับ
ของคุณแดดคุณโจนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
มาเดี๋ยวผมพูดให้อีกทีหนึ่งนะผมมาช่วยบอกบุญนะครับ
ค่ะ
ก็ติดต่อสอบถามและรับเป็นเจ้าภาพอันนี้คือถ้าเกิดว่าของวัตถุมงคลก็ได้เนาะ
ค่ะได้
ที่คุณโจโทร062 262 8261หรือคุณแดดโทร061 798 2626หรือพระสมบัติโทร064 468 3978นะครับม่อนพญานาค สถานปฏิบัติธรรมม่อนพญานาค ด้านบนคุณพี่จะช่วยแนะนำไหมคุณพี่ชื่ออะไรครับ
นายประพรค่ะ นายประพรเหลืองแดง
นายประพร
ค่ะ
ลาบ
สวัสดิ์วงศ์ค่ะ
เป็ดลาบไก่ไม่ใช่
ค่ะ
<laughs> ลาบวัดวงผมตอนแรกนึกว่าพูดว่านายไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะนาย
นายประพรนะครับ
ค่ะ
นึกว่าเป็นทอมไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าเป็นผู้ชายแปลงร่างเป็นผู้หญิงไม่ใช่นะอันนิดนึง
<laughs> อันนี้เป็น
ช่วยแนะนำเลย
พระบารมีนะคะ
ครับ
องค์ 1,999 บาทค่ะ
ทำมาจากอะไร
อันนี้จะทำจาก มุกหินมุก
หินมุก
ค่ะ
อ่ะ
หิน
แล้วข้างล่างนี้ให้เช่าด้วยไหม
อันนี้ก็ปล่อยเช่าค่ะ
องค์เท่าไหร่ครับ
อันนี้จะเป็นพระท่านมหาอาวรณ์ค่ะ
พระมหาวันองค์ละเท่าไหร่
499 บาท
เท่าไหร่นะ
499 บาท
499ละอันนี้ พระศรีวลี
อันนี้จะเป็นพระศรีวลีนะคะ
มีหลายขนาด
ขนาดจะมีขนาดเล็กค่ะ ขนาดเล็กก็399 บาทนะคะ
เล็กคือด้านนี้
ขนาดกลาง
ครับ
ขนาด
กลาง599เล็ก399แล้วต่อไปพระอุปคุตเล็ก
พระอุปคุตเล็กค่ะ599
และอะไรข้างหน้านั่นด้วยไหมหรือไม่เกี่ยว
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวนะครับอันนั้นให้อยากได้แล้วก็อดนะครับ <laughs> ข้างบนนู้นรูปปั้นครูบาชัยประสิทธิ์499
ขอโทษนะคะ ขอ
ได้นะเชิญครับเชิญครับ
หน้าเกี้ยว
อันนี้พระอุปคุตใหญ่
อ๋อหน้าเกี้ยวเหรอคะ
1,199 บาท
มีค่ะแต่ว่าท่านเอาไปปลุกเสก
นะครับ ส่วนนู่น
เข้าไปได้ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ไม่ติดไว้
เดี๋ยวรอสัก
ส่วนตรงนี้
เนาะประมาณสัก
1,999 บาท
เดี๋ยวนี้กี่โมงอะจ๊ะ
พระศรีวลี
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
องค์ใหญ่ ก็
อ๋อถ้าไม่รีบเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยว
มาพาชมวัตถุมงคล นิดหนึ่งครับร้านนี้กี่บาทครับ
ไหนคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของท่านมหา
อ๋อเท่าตรงโน้น499 บาท
ค่ะใช่ค่ะ
ช้างเทียนไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะ
ประดับให้สวยงาม
จะเป็นโชว์เฉย
โชว์ให้คนอยากได้แล้วก็ไม่ให้เช่า
ๆไม่ขายค่ะ
ขอบคุณมาก มีอะไรฝากบอกท่านผู้ชมที่สนใจวัตถุมงคลม่อน
ก็ ขอเชิญ
พญานาค
มาเช่าบูชากันได้อ๋อดอกไม้อยู่ข้างบนค่ะ ก็อยากจะเชิญชวน ท่านหลายมาเช่าบูชาของนะคะ
ครับ
ท่านปลุกเสกมา
ครับ
เรียบร้อยค่ะ
คนก็นิยมมาติดไม้ติดมือบูชากับเป็นสิริมงคล
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะจะเป็นของฝากก็ได้ค่ะจะเป็นของ วัตถุมงคล
มีชาวต่างชาติมาแล้วเช่าไปมีบ้างไหม
มีค่ะมีค่ะส่วนมากท่านจะ
เขาจะเช่าอะไรครับ
บูชา พระพุทธบารมีค่ะวันนั้นก็มีสององค์ค่ะสามองค์ท่านเอาไปหมดเลยค่ะ
องค์ไหนครับ นู่นนะครับ อ๋อเนี่ยนะเนี่ยนะ
ค่ะ
ขอรบกวน
ดู
ถือยากไหมจับดูใกล้ๆหน่อย
ได้
ทำมาจากหินแล้วครับ
ค่ะ ขอโทษนะคะ
ครับ
ส่วนมากก็จะคนเขาจะ
หินอะไรเอ่ย
ต่างชาติเนี่ยค่ะ
อ๋อ
จริง
เขาจะชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
สวยงาม อันนี้เหมือนหินอ่อน
ค่ะจะเป็นหินอ่อนหรือหิน
เนาะ สีเขียวเขียว
บูชาพระแม่ธรณีค่ะได้ค่ะ
ถูกต้องนะหินอ่อนนะ
ค่ะ
โอ้โห สวยงามมากเลย
ดูก่อนไหมคะ
องค์ละ 1,999 บาท
สวยๆทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้น
พวกฝรั่งจะชอบงานที่เป็นธรรมชาติแกะหิน
ค่ะ อ๋อมีเลขไหม มี number ไหมคะ
แต่อันนี้คล้ายๆกันไม่แน่ใจว่าแกะด้วยเลเซอร์หรือว่าอะไร
ก็มีค่ะ
แขวนนี่ไหนแขวนได้ใช่ไหม
พระพุทธมหาบารมี
อ๋อ เป็นบ่วงนาคบาท
ก็วันนี้จบรายการช่อง YouTube ริโชคเพียงนี้นะครับ
ไม่ใช่แหวน อ๋อองค์นี้ได้ไหมคะได้ค่ะ
มาร่วมบุญ สร้างธรรมสถานม่อนพญานาคมาบูชาได้นะครับ
จะรับไหมคะ อันนี้
ช่อง Richok ก็
โอเค
ขอเป็นสะพานบุญ
ค่ะ
ช่วยบอกบุญงานของพระอาจารย์
ค่ะ
กำไร
ชัยประสิทธิ์หรือพระอาจารย์มหาวร
อันนี้กำไร
แล้วก็
พญานาค
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญได้มาเช่าบูชานะครับสวัสดีครับ
ใครดีมโน แบบไหนดีแบบที่มีแบบบิดด้วยใช่ไหมแบบ
ก้ม
แปลงเนาะ
นะคะ ลำ
ถ้ามีคนสนใจเนาะ
ค่ะ
ก็นี่นะครับ
นี่
ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่ากองละ 16,000 บาท 14 มีนาคม 2564 ผมจะชวนแฟนคลับช่อง YouTube Richok นะครับและเพื่อนๆใน Facebook มาร่วมกันนะครับ
อ๋อ 99 บาท
ก็ผมนายทีตังหฤทธิพัสุพัฒน์เบอร์โทร 0874033219 ก็ ยังไม่อยากทำบุญนี้ด้วยตัวคนเดียวเพราะว่าพระอาจารย์ท่านตั้งกองทุนไว้10,000 กอง คนทำไปแล้ว 3,000 กอง ไม่มีกำหนดระยะเวลา ผมชวนเพื่อนๆช่อง YouTube Richok แล้วก็ เพื่อนใน Facebook มาร่วมกันด้วยนะครับ ใน 16,000 บาทนี้นะครับ ก็ครบเมื่อไหร่ก็ผมก็จะมาถวายพระอาจารย์เมื่อนั้นนะครับ เป็นชื่อใหม่ของผมนะ ชื่อเดิมผมก็สิทธิโชคบรรจชยะนั่นนะครับ ผมเปลี่ยนแล้วนะครับพอผมย้ายมาอยู่เชียงใหม่ แล้วก็เหมือนมาเกิดใหม่กับชื่อใหม่นะครับ วันนี้เป็นสิริมงคล แล้วผมต้องทำยังไงต่อเดี๋ยวเขาก็จะบันทึกชื่อไว้ในคอมหรือว่าไงครับ
ใช่ค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ในประพรค่ะ
นายประพรเป็นผู้ช่วยพระอาจารย์ชัยประสิทธิ์หรือพระมหาอวร
ค่ะ
เป็นเจ้าสถานปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ม่อนพญานาค
ค่ะ
สถานธรรม ธรรมสถาน
ธรรมสถานม่อนพญานาคค่ะ
ม่อนพญานาคตำบลอำเภออะไรครับ
อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จังหวัด เชียงใหม่นี่นะผมมาร่วมบุญจริงนะมาร่วมกับผมได้นะครับ ครับผมอ่ะเชิญครับจองไว้1กอง
ค่ะ
ที่ได้สัมภาษณ์พระอาจารย์เมื่อก่อนหน้าคลิปก่อนหน้า
เท่าไหร่295
แล้วเดี๋ยวจะมีหลักฐานอะไรมาให้ผมไหม
อ๋อ
438
เออ
ไม่เลยพอผมครบผมก็มาถวายพระอาจารย์
ค่ะ
อ๋อก็คือมาด้วยใจ <laughs> นะครับมาร่วมบุญได้ครับ
ใส่ในไทยได้ไหม
อันนี้นะครับผมได้ร่วมบุญ
ในเข็มขัดที่ว่า อ๋ออันนี้ใหญ่
สลากบุญธรรมสถานม่อนพญานาคราชลำดับที่ 063งวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์2565แล้วก็เขียนว่าขอให้โชคลาภจงบังเกิด
เล็กๆอ่ะไม่มีเนาะ ผู้หญิง
แด่ท่านเจ้าภาพด้วยเทิน ก็ผมร่วมไป 199บาทให้
อันนี้ก็สวย
ผู้ช่วย พระอาจารย์
เออตัวนี้ก็สวยตัวเนี้ยสวย
ที่ ทำสถานม่อนพญานาคแล้วก็
แต่ทีนี้ว่าห้อย
ได้เลขนี้นะครับในซองอ๋อมีล็อตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาล1ใบให้เลยนะครับ
เอ๊ะ
ก็งวดที่กำลังจะถึงนี้ถ้าโชคดีก็จะมีโชคลาภนะครับ
อันนี้พกเฉยเนาะ เหน็บเออเหน็บก็ดีหรือ
อันนี้แบบเห็ด
เออเขาดูไอ้